ชื่อสองเครื่องดื่มปนเปื้อนไมโครพลาสติกสูงสุดแต่คนไทยยังดื่มกันทุกวัน สอง เครื่องดื่มที่ติดอันดับมีจุลอนุภาคพลาสติกสูงสุดแต่ชาวไทยหลายคนยังดื่มโดยไม่ระวัง การบริโภคน้ำประเภทต่างๆที่มีจุลอนุภาคไมโครพลาสติกมากเกินไปอาจซ่อนภัยต่อสุขภาพมนุษย์นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมสหราชอาณาจักรได้สุ่มตัวอย่าง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชนิดเครื่องดื่มที่ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ต และร้านกาแฟพบจุลอนุภาคในทุกรายการที่ทดสอบ ผลสำรวจพบอะไรบ้างในบรรดาเครื่องดื่มที่ถูกวิเคราะห์ได้แก่กาแฟชาเครื่องดื่มให้พลังงาน Energy Drink โซดาและน้ำผลไม้เมื่อดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์พบว่าชาร้อนแบบถุงกรองมีจำนวนจุลอนุภาคมากที่สุดอยู่ที่เฉลี่ย สี่สิบเก้า แปดสิบเอ็ด เม็ดต่อ หนึ่ง ลิตร ซึ่งมากกว่าชาเย็นประมาณ สอง เท่า อันดับที่สองคือกาแฟร้อนโดยมีจำนวนจุลอนุภาคอยู่ในช่วง ยี่สิบเก้า ห้าสิบเจ็ด เม็ดต่อลิตร ซึ่งสูงกว่ากาแฟเย็น สามสิบเอ็ด สี่สิบสาม เม็ดต่อลิตร เล็กน้อย แม้ว่าเครื่องดื่มเย็นจะมีจุลอนุภาคอยู่ในระดับเล็กน้อยแต่ก็ไม่ใช่ว่าปลอดภัยที่สุดเสมอไป น้ำผลไม้มีจุลอนุภาค สิบเก้า สี่สิบเอ็ด เม็ดต่อลิตร เครื่องดื่มให้พลังงาน สิบสี่ สามสิบหก เม็ดต่อลิตร และน้ำอัดลมบรรจุขวด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด เม็ดต่อลิตร เพราะอะไร น้ำร้อนถึงมีจุลอนุภาคพลาสติกมากกว่า ความร้อนเป็นตัวเร่งให้วัสดุบรรจุภัณฑ์ปล่อยจุลอนุภาคออกสู่ของเหลวมากขึ้นนักวิจัยบอกว่าเมื่อใช้แก้วพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวฟิลเตอร์กาแฟหรือชิ้นส่วนพลาสติกในเครื่องชงก็มีแนวโน้มที่จะปล่อยอนุภาคพลาสติกเล็กๆลงไปในเครื่องดื่ม งานวิจัยในปี สองพันยี่สิบสาม ชี้ว่าถุงกาแฟพลาสติกเดียวอาจปล่อยจุลอนุภาคมากกว่า หนึ่งหมื่น เม็ดเมื่อใส่ในน้ำร้อน ผลกระทบต่อสุขภาพวิธีลดความเสี่ยง ผลกระทบเต็มรูปแบบของจุลอนุภาคพลาสติกต่อร่างกายยังไม่ชัดเจน แต่มีงานวิจัยชี้ว่าอาจทำลายเซลล์ส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาทางชีวภาพผิดปกติ และอาจล็อกสารเคมีเช่นบิสฟีนอล ทาเลต พีเฟส รวมทั้งโลหะหนักซึ่งเคลื่อนตัวเข้าสู่เลือดตับไตสมองเป็นต้น ผลการศึกษาช่วงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ พบว่าผู้ที่มีจุลอนุภาคในหลอดเลือดแดงคอมีความเสี่ยงสูงกว่าใน สาม ปีต่อมาทั้งภาวะหัวใจวายหลอดเลือดสมองหรือแม้แต่เสียชีวิตเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่มีจุลอนุภาคในหลอดเลือดส่วนนี้ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าถึงแม้จะหลีกเลี่ยงได้ยากในการดื่มชาและกาแฟให้ปลอดจุลอนุภาคทั้งหมดแต่สามารถลดความเสี่ยงได้ด้วยการ ใช้ใบชาชงเองในภาชนะที่ไม่ใช่ถุงกรอง เลือกแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมีการตรวจสอบคุณภาพ หลีกเลี่ยงแก้วพลาสติกหรือภาชนะที่เสี่ยงปล่อยอนุภาค ชาแบบถุงกรองและกาแฟร้อนติดอันดับน้ำดื่มที่มีจุลอนุภาคพลาสติกสูงสุด จากผลการวิเคราะห์หลายชิ้นงานถึงแม้ว่าเครื่องดื่มเย็นจะมีปริมาณจุลอนุภาคอยู่ในระดับเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าปลอดภัยที่สุด ผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มประเภทนี้เป็นประจำควรใส่ใจเลือกวิธีชงเลือกบรรจุภัณฑ์และลดการใช้พลาสติกเพื่อสุขภาพในระยะยาว